สวัสดี ผมชื่อแอนโทนิโอ
และแองเจล่า
มาจากโฟโมซา
ไต้หวัน
สำหรับเรา
สำหรับเราครอบครัวคือกระแสเรียก
ครอบครัวคือกระแสเรียก
ในลักษณะของความอ่อนโยนและความเมตตาที่พระเยซูเจ้าทรงมี พระศาสนจักรมีความต้องการที่จะเป็นผู้ร่วมทางกับบรรดาครอบครัว ดังนั้นในทุกๆครอบครัวจะได้เป็นเสาหลักของการประกาศข่าวดี เราอยากจะขอกล่าวหนึ่งสิ่งกับท่านว่าด้วยศีลศักดิ์สิทธิ์แห่งการสมรส ทุกๆครอบครัวได้รับพระหรรษทานจากพระองค์พระผู้เป็นเจ้าให้กลายเป็นแสงสว่างในความมืดของโลกนี้
หลังจาก 31 ปีของชีวิตสมรส พวกเราพบว่าพระหรรษทานแห่งศีลสมรสทำให้ทุกสิ่งเป็นไปได้ในองค์พระเยซูเจ้า
ฉันขอกล่าวถึงความเป็นไปได้ในการมีลูก ในขณะที่ฉันยังเป็นสาวอยู่ และสุดท้ายเรามีลูกถึง3คน
สำหรับผม ผมได้รับพละกำลังจากองค์พระจิตเจ้า ในการที่จะยอมรับในความแตกต่างและขีดจำกัดของกันและกัน ผมได้เรียนรู้ในการประนีประนอมอย่างสัตย์ซื่อ ผมได้เรียนรู้ในการรับฟังว่าจะฟังอย่างไร ฟังถึงความรู้สึกของแองเจล่าและลูกๆของเรา
คุณรู้ถึงคู่สมรสที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นนักบุญไหม มีสาเหตุมากมายในการแต่งตั้งเป็นนักบุญของบรรดาคู่สมรสที่ศักดิ์สิทธิ์ มีนักบุญหลายท่านที่ได้สมรสและกลายเป็นนักบุญด้วยกัน ทั้งสามีและภรรยา มีทั้งคนที่หลากหลายและคนทั่วๆไป ผู้ซึ่งเป็นประจักษ์พยานผ่านทางการสมรสของพวกเขาในความรักที่มีต่อพระเยซูเจ้า ทุกๆคู่ที่สมรสกันสามารถเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้ ถ้าคุณปรารถนา คู่สามีภรรยาก็เหมือนกับประชากรที่ได้รับการเจิม และคุณก็เป็นส่วนสำคัญในการสร้างพระศาสนาจักร
ดังที่มีกล่าวไว้ในสมณลิขิตเตือนใจ ความปิติยินดีแห่งความรักในครอบครัว การสมรสเป็นวิถีทางสู่ความศักดิ์สิทธิ์
ก็เป็นจริงเช่นนั้น แม้ในบางครั้งมันอาจจะยากและถูกวิพากษ์วิจารณ์ เหมือนกับเป็นกระแสเรียกแห่งชีวิต
พวกเราได้จัดวางครอบครัวให้เป็นความสำคัญลำดับแรก มากกว่าความพึงพอใจส่วนตัวหรืออาชีพการงาน
20 ปีที่แล้ว ผมได้ตัดสินใจที่จะไม่ไปทำงานที่ประเทศจีน เพื่อที่ผมจะสามารถได้อยู่กับครอบครัวของผม สำหรับผมมันเป็นเรื่องที่ยากมากในการที่จะประนีประนอม แต่มันก็สำเร็จ
ครอบครัวแต่ละครอบครัวเป็นพระพรและพละกำลังเพื่อพระศาสนาจักร ความงดงามแห่งของขวัญชิ้นนี้ถูกทำให้เกิดขึ้นภายในบรรดาครอบครัว ความชื่นชมยินดีในชีวิตเกิดขึ้น และได้รับการดูแลเอาใจใส่ในลูกตัวน้อยๆและในผู้เจ็บป่วยและผู้สูงอายุ ซึ่งทำให้ครอบครัวทั้งหลายไม่มีสิ่งใดจะมาแทนที่ได้ ไม่เพียงแต่ในพระศาสนาจักรเท่านั้น แต่ยังมีในสังคมด้วย ด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้พระศาสนาจักรเป็นครอบครัวของครอบครัวทั้งหลาย ซึ่งได้รับการสนับสนุนโดยการมีส่วนร่วมของแต่ละท่าน
ลูกสาวคนที่สามของเราชื่อมาเรีย เกิดในปีคริสตศักราช 2005 ในขณะที่ฉันอายุได้ 43 ปี ซึ่งคนส่วนมากคิดว่ามีความเสี่ยงสูง และบอกฉันให้เลิกที่จะมีลูก
อย่างไรก็ตาม ผลของการสมรสของเราได้รับการอวยพระพรอย่างชัดเจน
บรรดาพระสันตะปาปาก่อนหน้าเราได้นิพนธ์เช่นกัน ถึงสาระสำคัญที่น่าสนใจเกี่ยวกับครอบครัวทั้งหลาย ซึ่งเราได้กล่าวไว้ในสมณลิขิตเตือนใจความปิติยินดีแห่งความรักในครอบครัว โปรดได้อ่านและคุณจะพบคำตอบมากมายในคำถามต่างๆเกี่ยวกับความหมายของชีวิตที่อยู่ด้วยกันของคุณ